ตัวด้วงตัวหนอน <laughs> เอามาอุ่นค่ะ ถุงละ 100 ถุงละ 100 นี่ก็ 200 เดี๋ยวเช้านี้จะเอาถวายพระ จะถวายสาร กับน้ำพริกที่ทำไว้ <laughs> เมนูเช้านี้ได้แล้วค่ะ ข้าวก็นึ่งไว้แล้ว <laughs> วันนี้เป็นไทยแท้ <laughs> แล้ววันนี้ก็ได้ฤกษ์ปลูกขิง ลูกไปกลับไปแล้วเมื่อวาน ไปส่งที่ค่าย <laughs> ไม่รู้จะได้ออกมาอีกหรือเปล่า ก็แล้วแต่เขาจะปล่อยไม่ปล่อย ปกติเขาก็ได้ออกมาทุกเสาร์อาทิตย์อะค่ะ ตำลึงเราค่ะ ไม่ ตำลึงค่ะ ไม่ใช่ชะอม แต่ช่วงนี้มันก็โควิดก็แล้วแต่ รู้สึกว่ามงฟอร์ตเปิดแล้วก็สั่งปิดอีก สารสาสน์ก็เปิดสองสามโรงเรียนนะคะ เปิดแล้วก็สั่งปิดอีก ก็แล้วแต่ <laughs> แต่อีก 2 เดือนลูกก็ปลดแล้วค่ะ 2 เดือนกว่านิดๆ 1 กันยาก็ปลดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ขอใส่บาตรก่อน ถวายสารก่อน วันนี้ก็แดดแรง